สวัสดีครับ ผมเจมส์บอนด์ The Winner Is นะครับ ประจำสัปดาห์ที่ สาม ครับ
ให้ที่เพื่อนชายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
ในรอบนี้นะครับก็พร้อมมากๆนะครับ แล้วก็มั่นใจว่าจะทำโชว์ออกมาได้ถูกใจทุกคนที่ได้รับชมอย่างแน่นอนครับผม
บอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
ถ้าถามว่าอยากเจอใครก็จริงๆก็เจอใครก็ได้นะครับ เพราะว่าบอกเลยว่าผมไม่ยอมแพ้ทุกคนนะ
น่ารักของเธอน้ำมันเด้งโดดออร่าเธอฟุ้งกระจายไปไกลลายโยดพอเธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ดคิวปิดยิงใจได้แม่นโคตรอยาก
ก็ฝากถึงทุกๆท่านนะครับ ช่วยเป็น กำลังใจนะครับ แล้วก็ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ รับรองว่าจะทำอย่างเต็มที่นะครับ ให้สุดความสามารถนะครับ แล้วก็จะไม่ทำให้ทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจเจมส์อยู่เนี่ยผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอยโสดกับกิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยอีนิดจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาก็แฟนเธอมาก็ได้เวลาจ่อยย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 ่อยโอ๊ยเซ็งดันเจอตัวแม่เต็มเต็ม